สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำคลิปป้อนคะแนนของคุณพ่อนอกเหตุเหนือผลหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อนอกเหตุเหนือผลมากๆนะคะ ที่เมตตา ป้อนผลไม้ให้กับพ่อพลายราชันนะคะ คุณพ่อจ๋าทางช่องพลายทางช่องพี่พลายบิ๊กทูนะคะ ขอให้คุณพ่อและครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยรวย ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ คุณพ่อค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขออนุญาตโยนผลไม้ให้กับราชันนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อมากๆเลยนะคะ สองค่ะ สามนะคะ โยนได้ไหมนี่ได้เลย เลี้ยงหน่อยนะราชัน โยนไปมันก็แตกนะ ค่ะ กินมาเนาะตอนนี้เนาะ แตงโมไม่อยากเอาอย่างนี้เลย ขอบพระคุณคุณพ่อมากๆนะคะ